โอ้โห ว่ายังไง Who the winner? ฮุกซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวา เตะขวาเข้าไปฮุกซ้าย เตะขวาแม่กรรมการบังชก แม่เตะล่างเข้าไป โอ้ย แม่ กรรมการบอกชกฝ่ายแดงว่ายังไงแจกแข้งซ้ายเข้าไป สับศอกเข้าไป เอลโบ แดงว่ายังไงเย็บซ้ายฮุกขวางัดศอก Who the winner? Who the winner? ตอบยัง ยัดซ้ายตาล่างเข้าไปแม่กรรมการบอกชกเตะล่างเข้าไป เตะขวาล่างเย็บซ้ายเย็บซ้าย ฮุกขวาตีเข่าขวาต่อยขวาฮุกท้อง ว่ายังไงแม่แดงว่ายังไงแดงโอ้ย ว่ายังไงแม่ว่ายังไงเฮิบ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 ปับศอกเข้าไปเอ้ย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  Make some noise, come on, make some noise, make some noise. Who the winner? Who the winner? เย็บต่อยซ้ายต่อยขวาล็อกแล้วว่ายังไงเฮิบ ตีไป ยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้าย เตะขวาเข้าไป ต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาฮุกท้องปุ๊บเข้าไป โอเค